สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน Ketnoi channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังค่ะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนั้น ฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Ketnoi channel ด้วยนะคะ วิดีโอนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ วันนี้ทางช่องขอนำเสนอ นิทานพื้นบ้านทางภาคอีสาน ซึ่งหลายท่านอาจเคยได้ยินมาบ้างแล้ว ซึ่งก็คือเรื่องกบกินเดือน เป็นตำนานการเกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคา ที่เล่าให้กันฟังมาตั้งแต่โบราณโบราณ ซึ่งนิทานเรื่องนี้ มีเรื่องเล่าในแบบล้านนาและเรื่องเล่าแบบอีสาน ซึ่งวันนี้ เราจะมานำเสนอนิทานแบบพื้นบ้านทางภาคอีสาน เรื่องกบกินเดือนของชาวอีสานค่ะ กบกินเดือน มีครอบครัวหนึ่ง ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งมีฐานะยากจน มีลูกชายสองคน พี่ชายชื่อว่าสุริยคาต น้องชายชื่อจันทรคาต วันหนึ่ง พ่อและแม่ ได้เข้าไปหาของกินในป่า เพื่อนำมาเป็นอาหาร ให้กับสองพี่น้อง สองพี่น้องก็ทานอาหารจนหมด แต่ก็ไม่ได้แบ่งอาหารไว้ให้เผื่อพ่อกับแม่เลย เมื่อพ่อกับแม่กลับมาจากการหาอาหาร กลับมาถึงบ้านจึงโกรธลูกเป็นอย่างมาก พร้อมกับตะโกนไล่ออกจากบ้านทั้งสองคน ดังนั้นเองสองพี่น้องจึงหนีเข้าไปในป่า และเป็นระยะเวลานาน ซึ่งระหว่างทางนั้นเอง เทวดาที่เป็นเทพพระอาทิตย์และพระจันทร์ ก็เห็นว่าทั้งสองเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จึงเข้าไปช่วยเหลือโดยการปลอมตัวเป็นงูเห่าและพังพรต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทันใดนั้น พอฝ่ายหนึ่งเสียชีวิต จึงเข้าไปกัดเปลือกไม้ มาพ่นใส่ร่างกาย ให้ฟื้นขึ้นมาได้ สองพี่น้องจึงเก็บเอาสมุนไพร ใส่ห่อยาเดินทางกลับไปด้วย ในระหว่างทาง พบกากินลูกไทร แล้วตกลงมาตาย จึงเอายาสมุนไพรนั้น ช่วยรักษา ทำให้กาฟื้นขึ้นมาได้ กาตัวนั้น จึงขอน้อม ขอเป็นทาสรับใช้สองพี่น้อง สองพี่น้องเดินต่อมาเรื่อยๆ พบปลาดุก พบไก่ พบแลน และพบกบที่ตาย ก็เอายาสมุนไพรนั้น รักษาจนสัตว์เหล่านั้นฟื้นขึ้นมา และยอมเป็นทาสรับใช้เช่นเดียวกันกับกาค่ะ เมื่อเดินทางต่อไปถึงเมืองหนึ่ง สุริยคาตผู้เป็นพี่ ได้พบกับหญิงสาว และได้แต่งงานมีครอบครัวกับสาวชาวบ้าน ฝ่ายจันทคาตเอง ก็ต้องจำใจเดินทางไปคนเดียว แต่เมื่อเดินทางไปถึงเมืองเพ็งจาน ในช่วงนั้น ลูกสาวเจ้าพญาตาย จึงประกาศว่า หากใครรักษาลูกสาว ฟื้นคืนชีพมาได้ ก็จะให้แต่งงานด้วย จันทคราชด้วยความโอบอ้อมอารี จึงรักษาลูกสาวของเจ้าพญาให้ฟื้นคืนมา ฝ่ายเจ้าพญาเอง ก็เห็นว่าไม่สมศักดิ์ศรี จึงบอกไปว่า ถ้าขึ้นปราสาทเสาเดียวได้ จึงจะยกให้ตามสัญญา จันทคราชจึงนำใบตองกล้วยที่กำลังห่อม้วนตัว ก่อนที่จะเติบโต มาห่อตัวแลน และเกาะหลังแลนขึ้นไปบนปราสาทเสาเดียวได้ จึงได้ครองเมือง และได้แต่งงานกับลูกสาวพญาสืบมา ต่อมาสองพี่น้องคิดถึงพ่อแม่ที่จากมานานแสนนาน จึงจะกลับไปเยี่ยมบ้าน โดยได้สั่งธิดาเจ้าเมืองว่าห้ามนำยาสมุนไพรออกมาผึ่งในคืนเดือนเพ็ญ เพราะจะทำให้พระอาทิตย์และพระจันทร์ลงมาเอายาสมุนไพรคืนได้ สองพี่น้องจึงเดินทางด้วยเรือสำเภา พร้อมนำเอาทองคำใส่กระบอกไม้ไผ่เพื่อไปฝากพ่อกับแม่ ฝ่ายพ่อแม่ได้รับกระบอกไม้ไผ่ จึงบอกว่าที่นี่ไม้ไผ่ก็เยอะแยะ ไม่เห็นจะต้องเอามาเลย จึงได้โยนทิ้งลงข้างบ่อ สองพี่น้องรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จึงเดินทางกลับวัง กลับเมืองของตน ฝ่ายธิดาเจ้าพญา ถูกเทวดาดลใจ นำเอาสมุนไพรมาผึ่งในคืนเดือนเพ็ญ ทำให้พระอาทิตย์และพระจันทร์ลงมาขโมยสมุนไพรนั้นกลับคืน เมื่อจันทคราชกลับมาถึงเมือง ได้ทราบว่าพระอาทิตย์และพระจันทร์มาเอายาสมุนไพรไป จึงปรึกษากับเพื่อนพ้อง สัตว์ต่างๆที่คอยช่วยเหลือ เช่นช้าง กา ปลา ไก่ แลน ให้ขึ้นไปเอายาสมุนไพรคืน สัตว์ต่างๆที่ขึ้นสู่อากาศ ถูกลมพัดกระจัดกระจายไปเป็นดาวอยู่บนท้องฟ้า เหลือแต่กบนั้นอาสาขึ้นไปทีหลัง จึงสั่งไว้ว่าให้ตีค้อง ตีกอง ยิงปืนช่วย เวลาที่จะไปถึงพระจันทร์และพระอาทิตย์ ทำให้คนบนโลกต้องยิงปืน ตีค้อง ตีกอง ช่วยเหลือกบ ขณะที่กบกินเดือนนั่นเองค่ะ จนถึงปัจจุบันนี้ กบเองก็ยังไม่ได้สมุนไพรวิเศษ ยังคงตามต่อสู้กับพระจันทร์และพระอาทิตย์อยู่ค่ะ จนกลายเป็น จันทรุปราคา และสุริยปราคานั่นเองค่ะ และเกิดความเชื่อของชาวบ้านที่สัมพันธ์กับการกบกินเดือนก็คือ กินแล้วขี้ หรือว่าจันทร์สว่างด้านล่างก่อน ปีนั้นข้าวยากหมากจะแพงค่ะ กินแล้วคาย หรือว่าจันทร์สว่างด้านบนก่อน ปีนั้นๆสินค้าก็จะแพงค่ะ สุดท้ายกินแล้วพุงแตก หรือว่าจันทร์สว่างด้านข้างก่อน ปีนั้นคนท้องจะมีอันตรายค่ะ และนี่ก็คือเพียงความเชื่อของการเกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคาค่ะ อยากให้ทุกท่าน รับฟังโดยความบันเทิง และนำมาเป็นข้อคิด ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ Ketnoi Channel ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวิดีโอนี้ร่วมกันนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ